Audio Jungle. Audio Jungle.
โอเคก็ กลับมาแล้วกับเกม The Sims 3 Paradise Island โอ้โห อุ้ย อุ้ย เมื่อกี้ ฟ้าผ่า โอเค เดี๋ยวให้คิวกดมากินข้าวก่อน เอาน้ำผลไม้ เอ๊ะ ทำไมมันกระตุกจังเนี่ย อุ้ย กระตุกจริงๆด้วย ทำไมมันกระตุก มันกระตุกจังเลย เอาเป็นต่ำเลยแล้วกัน เอาเป็น2เลย <laughs> ก็ไม่รู้เอาไงอ่ะ เอาเป็นต่ำเลยแล้วกัน เนื่องจากใช้โปรแกรมอัดด้วย โอ้โห ยิ่งกระตุกเลย โอเค ก็ part นี้ก็จะมาสร้าง เจ้าสาวให้กับ Sirius Black กัน โอเค แล้วเริ่มมาสร้าง เอ้ย เรามาเริ่มสร้างเลย ก็จะเป็นคู่หมั้นของใครนะ Sirius นั่นเอง โอเค เรามาสร้างกันเลย เข้าสู่โหมดสร้างครอบครัว ก็จะมาสร้างให้ดูแบบสดๆเลยว่าพี่โซนสร้างยังไง สร้างซิมผู้หญิงยังไง ก็จะมาสร้างให้ดูเลย แต่ถ้าเป็นซิมผู้ชายนี้ พี่โซนสร้างทั้งหมดเป็นชั่วโมงเลย เนื่องจากปรับกรามปรับตาก็คือผู้ชายนี่จะเน้นสุดๆเลย ส่วนผู้หญิงก็เลือกๆเอา ทำไมนานจัง
Oh, Zadurpa.
เอาเป็นผู้หญิง
Snar Kushla.
โอ้โห นี่มัน ตัวอะไร สายพันธุ์เป็นอะไรดีอะ พ่อมดแม่มด มนุษย์ธรรมดา มนุษย์หมาป่า ไฟรี่ จินนี่ ผี แวมไพร์ เป็นพ่อมดแม่มดดีกว่า เพราะว่าลงภาค ไอเนี่ยมา
Oh. Ooh.
ก็ต้องใช้ให้คุ้ม ตั้งชื่อว่า ฮานะ ฮานะซัง โอเค ก็วิธีสร้างซิมให้สวยให้หล่อเนี่ย มันอยู่ที่ skin ผิวด้วย ถ้า skin ผิวไปโหลดมา เอ้ยไม่ใช่ ถ้าเรามี skin ผิวสีขาวๆ ก็จะทำให้ซิมมันดูเด่นมากขึ้น เอานี้ดีกว่า อือฮึ เอาผอมๆเลย กล้าม ไม่เอาไม่เอา โอเค โอ้โห เอาอีก <laughs> โอเค ฮานะซังเป็นพ่อมดแม่มดนั่นเอง ทรงผม มันชอบค้างอยู่ตรงทรงผมเนี่ย สงสัยเพราะมอดเยอะเกิน อือฮึ ให้มันโหลดแป๊บนึง ก็ทรงผมที่โหลดมาก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ วิเพลงเพิ่งขึ้น ทำไมเสียงเพลงมันดังจังเลย ก็ไม่ได้โหลดมาเยอะสักเท่าไหร่ โอ้ย ทำไมเสียงเกมมันดังจัง อันนี้ก็ผมคิโยโกะ อุ้ย ทำไมเสียงเกมมันดังจังอะ เดี๋ยวเลือกก่อนแล้วกันเนาะ เอาทรงนี้ก่อน อุ้ย เสียงเกมดังลั่นเลยอะ เอ้ย ลืมภาคเลย เดี๋ยวแป๊บนึง ต้องเอาหน้าให้เรียวเลย อุ้ย แก่แก่แก่ กำละ ทำไมตรงนี้มันโผล่มาแบบนี้ล่ะเนี่ย อุ้ย หน้าบาน หน้าบาน หน้ามันดูไม่เรียวเอาซะเลย เดี๋ยว อุ้ย องศากราม ความกว้างขากรรไกร เรียวแล้วนะเนี่ย โอ้โห มันเดียวไป เอาประมาณนี้แล้วกันเนาะ เป็นคนลังเลซะด้วยเนี่ย ตา ถ้าผู้หญิงอ่ะ ถ้าตาแบ๊วเนี่ย มันจะน่ารักหรือเปล่าไม่รู้ อือฮึ ความโค้งของคิ้ว ความเข้มของคิ้ว อุ้ย อุ้ย ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น เหมือนมันเสียเวลาเนาะ จมูกก็เล็กๆหน่อย โอ้โห จมูก เฮ้ย อันนี้ดูแบบคนอังกฤษเลยอะ เฮ้ย ขอลองปรับหน่อย เหมือนคนอังกฤษเลยอะ ลองบ้างดีกว่า เนื่องจากยังไม่เคยใช้อันนี้ก็ อุ้ย เหมือนผู้ชายเลย ลองดูดีๆนะเหมือนผู้ชายเลย แม่มดต้องจมูกยาวๆใช่ไหม เอาโด่งๆหน่อย เออ ความลึกของดั้ง โอ้โห มันตัวอะไรนี่ ไม่เอา ไม่เอา อุ้ย แมบ แมบ <laughs> แมบเลย โอเค โอ้ย เหมือนคนอังกฤษเลย เอ้า อันนี้เราเลือกแล้วนี่หว่า โอ้ย เหมือนคนอังกฤษเลย เพราะว่าส่วนมาก พ่อมดแม่มดจะอยู่แถบอังกฤษใช่ไหม อุ้ย ทำไมปากดูหนาๆจังเลย นี่ไง เอาละ นี่ สวยแล้ว แต่ยังไม่สวยเท่าไหร่ เฮ้ย ทำไมมันถึงไม่สวยเลยเนี่ย หน้าไม่สมประกอบเลย เดี๋ยวค่อยนี้ก็ได้ อันนี้คืออะไร ขนตาที่ไปโหลดมานี่หว่า ไหนๆก็โหลดมาละ เล่นซะเลย เหมือนคนอังกฤษดิเดียปิ๊บเดีย อือฮึ อย่างนี้ก็สวยแล้ว ทำไมเรา หรือมันจะอยู่ที่สีผมด้วย เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนละกัน อันนี้เลือกไว้เฉยๆ รู้สึกว่า part นี้ก็จะแต่งแค่นี้เฉยๆ แค่ไหนไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นของ Contact Lens อะไรต่างๆ หน้าอังกฤษแต่ชื่อโคตรญี่ปุ่นเลยอะ <laughs> เนาะ มีหลายสี เฮ้ย สีแดงดีกว่า สีแดง โหดๆ เหี้ยมๆ อ๋อ เยี่ยม มันเลื่อนเองอะ สักไหม ไม่ต้องสักละ โอ้ย แบบร้ายกาจ แต่สวยแล้วเนี่ย ปรับกรามได้ไหม ขอปรับใหม่เถอะ เนาะ ขอปรับใหม่นะ อ๋อ สวยแล้ว ใครว่าไม่สวยเนี่ย เดี๋ยวสีผมค่อยไปเปลี่ยนอีกรอบนึงขอเอาเรื่องนี้เสร็จก่อน อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องแต่งกายชุดประจำวันนั่นเอง โอเคก็ รอมันโหลดแล้วมันก็ยังโหลดนานอยู่ดีอ่ะ งั้นเรามาเลือกก่อนเลยแล้วกันเนาะ ชุดก็มีเยอะแยะมากมายเลย ก็ถือว่าเยอะมากเลย เดี๋ยวลองเลือกๆไปก่อน เฮ้ย ชุดนี้ก็น่ารักเหมือนกัน ชุดนี้ก็น่ารัก ชุดนี้อะไรเนี่ย ไม่แทบไม่เคยลองเลยสักชุดนะในแถบเนี่ย เฮ้ยชุดนี้ก็น่ารัก เอาแบบนี้ดีกว่า เหมือนกับ ใครนะ ในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์อะ อะไรนะ เลิฟกู๊ด เลิฟกู๊ดอะ ชื่ออะไรนะ ใครคิดออกมั่ง เหมือนใครอะ ฮะ เฮ้ย ช่วยคิดหน่อย ชื่ออะไรนะ ที่นามสกุลเลิฟกู๊ดอะในแฮร์รี่พอตเตอร์อะ เหมือนไหม เออ เดี๋ยวถ่ายไว้ ถ่ายไว้ ใครคิดออกช่วยคิดหน่อยนะ จำไม่ได้ชื่ออะไรอะ ในแฮร์รี่พอตเตอร์ที่นามสกุลว่าเลิฟกู๊ดอะ ช่วยคิดหน่อย เครียดเลยทีนี้ เครียดเลยเนี่ย ก็มาอยู่ในมุมของรองเท้า อุ้ย โหลดนานอีกแล้ว โอเค รองเท้าที่เขาให้มาก็ถือว่ามีเยอะเลย ก็แทบไม่ได้โหลดมาเลย ก็โหลดเป็นบางชิ้น เหมาะไหม อุ้ย ชาวสวน โหลดมา มันไม่เห็นสวยเหมือนกันในแบบเลยอะ แบบนี้ก็ อยู่ในแบบมันยังสวยอยู่เลย พอโหลดมาจริงๆไม่สวยเลย เออ แปลก แบบไหนดี มีเยอะแยะมากมายเลยรองเท้าเนี่ย เอาคู่ที่ทางเกมเข้ามาให้ดีกว่า ถ้าเป็นชุดประจำวันก็คือชุดอยู่บ้านนี่ต้องเป็นอีแตะเลย ใช่ เนี่ย ชิวๆดิ <laughs> โอเค ขำรองเท้าอ่ะ เวลาเราสร้างซิมเนี่ย เราสร้างอย่างน้อยประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยก็มีบางครั้งนะ บางครั้งก็ลวกๆเอา คลิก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  แล้วมันก็จะสวยของมันเอง ก็จะเป็นพวกเครื่องประดับ มีหมวกด้วย หมวกของเมด อุ้ย แต่ผมเกิน ซึ่งไปโหลดมา ถ้าอยากรู้ว่าโหลดยังไงก็เว็บไทยเดอะซิม3เลย ต้องสมัครสมาชิกก่อน ถึงจะโหลดได้ มีอะไรมั่ง อย่างนี้แหละ เข้าละ เหมือนอะไรนะ เลิฟกง เลิฟกู๊ด อะไรสักอย่างจำไม่ได้ละ ใครคิดได้ก็ช่วยหน่อยเนาะ ชุดทางการ ก็เอาชุดที่มันมีหน้ามีตาหน่อย ส่วนชุดทางการนี่เราก็จะเอาชุดที่แบบดูดีมีสถุน เอ้ย สกุล เอ้ย ถูกแล้ว แล้วก็จะเอาชุดที่มี ดูดีมีสกุลนั่นเอง ชุดอะไรดี ชุดที่มันให้ก็ อือหือ สวยเลย อยากอะไรที่มันแปลกใหม่มั่งอะ เอาเผื่อแต่งงานด้วยดีกว่า ถ้าเผื่อแต่งงานต้องชุดนี้เลย <laughs> อันนี้ต้องไปพวกผับพวกบาร์นั่นเอง เฮ้อ อันนี้ก็ไปโหลดมาเหมือนกัน มันก็ไม่ใช่ไปโหลดมาหรอก ต้องไปโหลด เอ้ย ไม่ใช่ ต้องไปซื้อแผ่นอะไรนะ ที่มัน FU เอ้ย SUFF หรือเปล่า ที่มัน SUFF ตามหลังอะ แล้วมันจะมีม็อดเสื้อผ้าอะไรติดมาให้อะ เออ ใช่ อือหือ ชุดนี้ไปเดินห้างเหรอ โอเค เฮ้ย อันนี้มันชุดในอนาคตป่ะ อุ้ย ไม่ใช่อนาคตละ ชุดเนี้ย เฮ้ย ชุดนี้ รู้สึกว่ามันจะเป็นพวกย้อนยุคนะเนี่ย ชุดนี้ดีกว่า เฮ้ย ไม่ได้ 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 โอ้โห อุตส่าห์โหลดมาอะ กะจะทำเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ โอ้โห กะจะเซอร์ไพรส์นะเนี่ย ไม่ทันละ ก็ชุดอันนี้ก็จะเอามาทำเป็นภาค2ที่ต่อจาก ภาคนางเงือกเนี่ยนะ ก็จะทำเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นเอง โอ้โห ก็ไปโหลดเผื่อมาไว้เลยนะเนี่ย เด็กขายคุกกี้ อีซินเดอเรลล่านี่ว่า อันนี้ นี่ไง ซินเดอเรลล่า เอาไหม เฮ้ย เหมือนชุดอันนาเลยอะ โอ้โห ชุดอันนา เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ชุดอันนานี่หว่า ชุดเอลิซา เอ้ย เอลิซา เรียกว่าอะไรอะ เอลซ่าเหรอ โอ้โห นี่มัน เฮ้ย เมฟ อย่างเมฟอะ เอาไหม เฮ้ย ชุดนี้ดีกว่า เออ ก็ดี รองเท้ามันไม่เลือกอะ ข้ามเลย เดี๋ยวมันจะกินเวลาเยอะสุดๆเลย อือฮึ โอเค ก็ชุดนอน ดูชุดที่ทางเกมเลือกให้ดิ ยัง ชุดนี้ไม่ผ่าน ชุดกระต่ายสังคมของ นี่นี่ ของ Sirius Black นี่เอาอย่างนี้เลย <laughs> ไม่เอาไม่เอาน้องดูเยอะ มาชุดอย่างนี้ก็ได้นะ ชุดนอนอะ ชุดนี้ไหม เออ ชุดนอนไม่ผ่านเหรอ เออ ชุดนี้เลย ของภาคเลดไนท์นั่นเอง นี่ เออ ขนาดชุดนอนยังต้องเลือกขนาดนี้เลยอะ เอาไงดี เอาอย่างนี้แหละ เอาอย่างนี้ละ รองเท้า ให้เดินเท้าเปล่าคงไม่ได้ เป็นรองเท้าหมา อือฮึ ใส่แว่นด้วยดีกว่า เออ ลืมอ่านในคอมเมนต์ ในคอมเมนต์ใต้คลิป เห็นน้องเขียนว่าอยากให้ อะไรนะ อยากให้ทำเป็นรักสามเศร้าเราสามคนด้วย ก็คือแบบ Sirius Black เนี่ย ไปชอบคิโยโกะ เอ้ย เออใช่ ไปชอบคิโยโกะ แล้วทีนี้คิโยโกะก็ ไป ชอบ Kamiyava kung ป่ะ ไม่รู้อะ ลองไปอ่านในคอมเมนต์ YouTube เอาแล้วกันเนาะ นี่ก็จะดูเป็นเด็กเนิร์ด อุ้ยดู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  อะไรเนี่ย เป็นเงาอะ อุ้ยไม่เอาไม่เอา ออกออก อย่าซูมเข้าไปดิ ก็เป็นเด็กเนิร์ดแล้วกันเนาะ นี่กลายเป็นเด็กเนิร์ดเลย สงสัยมันเป็นเพราะเงาที่ไปปรับกราฟิกเมื่อกี้ชัวร์เลย ก็ต่อไปก็จะเป็นชุดออกกำลังกายนั่นเอง นี่คือชุดออกกำลังกายที่ทางเกมเขาเลือกให้นะ จะไปเต้นโคโยตี้ที่ไหน อันนี้ก็เป็นของภาค University นั่นเอง ดูให้มันหลากหลายหน่อย เฮ้ย เหมือนภาคในอนาคตเลยอะ เลือกทอนเหรอ เรื่องทอนหรือเปล่า ช่างมัน ไม่มีเสื้อแพนซอมบี้ด้วยอะ วิเจ๋ง เสื้อแพนซอมบี้ มีบอลโลกด้วย ญี่ปุ่นก็มี
Uh-huh. Oh.
นี่ มีญี่ปุ่นด้วย <laughs> นี่เราเป็นอะไรกับญี่ปุ่นนะ แล้วก็มีเสื้อสกรีนด้วย ไม่แน่ใจว่าเราได้ไปโหลดมาหรือเปล่า แบบนี้ก็ได้นะ ออเรนจ์เหรอ เอาที่เลือกไว้ตอนแรกดีกว่า ดีสุดละ ที่จะหาเหรอไม่เจอเลย นี่ไง แล้วก็อ่านเจอในคอมเมนต์นึงว่าอยากให้คิโยโกะเป็นสาวแว่นดูมั่ง ก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนให้แล้วกันเนาะ กางเกง เอาไงดี โอ้โห ไปเต้นโคโยตี้ที่ไหนเนี่ย โอ้ย ลังเล อันไหนเหมาะเนี่ย อย่างนี้ไหม
Ah, uh-huh.
นี่มันชอบนี่ว่า โอ้โห ไม่เหมาะเอาซะเลย แต่เอาไปเถอะ เพราะว่าในเกมชอบ แล้วก็ต้องตามใจเกมแหละเนาะ แล้วก็ตามใจคนดูด้วย รองเท้า ต้องเอารองเท้าใส่สบาย นี่เลย แต่เราก็สร้างซิมผู้หญิงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ แต่ซิมผู้ชายนี้ยกมือ <laughs> เครื่องประดับก็ต้องมีอะไรอะแว่นป่ะ มีเดอะซิมคนไหนที่โหลดช้าเหมือนคอมแล้วมั่งอะ คือเราโหลดช้าสุดๆเลย เพราะลงหลายภาค โอเค นี่สวยเลยนะเนี่ย กำสวยกว่านางเอกอีก อย่างนี้ต้องแต่งเติม <laughs> ไม่ดี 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 อ๋อ อาจจะใส่แว่นให้หน่อย นี่ของเลแบนนี่ว่า อันนี้แว่นเลแบน นี่ ไม่เอา ไม่เหมาะ ไม่เหมาะ นี่อย่างนี้เท่เลยอะ เท่เลยเนาะ ไปอีก ชุดว่ายน้ำ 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 มาแบบไหนดี แบบไหนดี ดูในเกมเลือกให้ดิ นี่ ต้องลงผ้าแคตตี้ เพอร์ลี่ พารี่ อะไรหรือเปล่า นี่ กุ้งกิ้งสุดๆเลย ไป ต่อไป ชุดว่ายน้ำนี่คือต้องเอาให้ผ่านเลยใช่ไหม เฮ้ย มีนางเงือกด้วย งอ อย่างเมฟอะ แบบนี้ดีกว่า เนื่องจากยังไม่เคยใช้เลย ไปต่อ รีบไป รีบไป นี่คือชุดทางเกมให้มา นี่ก็ไปโหลดมาด้วย อ๋อ อันนี้ก็ที่คิโยโกะใส่อยู่ มาเป็นอย่างนี้ดีกว่า เนาะ เนาะ เดี๋ยวไปเอาถุงมือออกก่อน น่ารักเลยนะเนี่ย มองไกลๆน่ารัก มองใกล้ๆน่าอวบไงไม่รู้อะ ใส่อย่างนี้จะมองเห็นไหม นี่ มองไม่เห็นโลกภายนอก นี่จุดจุด จุด เป็นอะไรกับหมวกเมดมากไหมนะ เออ เอาถุงมือออกไงเนี่ย เอากำ เฮ้ย เฮ้ย เกมหลุด